เรื่องเล่าในชีวิตสะกิดใจ เรื่องที่ห้า ไม่แม่น มีหมอดูคนหนึ่งประกาศว่าตัวเองเป็นหมอเทวดา ใครมาถามอะไรก็ไม่ต้องบอกเขาก่อน เพราะเขาสามารถที่จะรู้ใจได้ในทันที อยู่มาวันหนึ่ง หญิงชราคนหนึ่งหน้านิ่วคิ้วขมวดได้มาดูหมอ หมอดูจึงเริ่มทำนาย คุณมีความทุกข์ที่บอกใครไม่ได้ใช่ไหม หญิงชราส่ายหัว แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร ลูกสาวอกตัญญูใช่ไหมล่ะ หญิงชราก็ส่ายหัวอีก สามีของคุณมีเมียน้อยใช่หรือเปล่า หญิงชราก็ยังคงส่ายหัวเหมือนเดิม ไม่ว่าหมอดูจะทำนายอะไรออกไปก็ไม่ถูกสักอย่าง ยิ่งถามก็ยิ่งไม่ถูกใจ จึงทำให้หมอดูยิ่งร้อนรน เขาจึงเอ่ยกับหญิงชราไปว่า แล้ววันนี้คุณมาดูหมอทำไม ฉันก็แค่อยากจะมาถามหมอว่า โรคส่ายหน้าของฉันเนี่ย เมื่อไหร่มันจะหาย คนบางคนคิดว่าตนเองเป็นผู้เชี่ยวชาญ จึงมักทะนงตนเองว่าเก่งเหนือคนอื่น จึงเดาใจคนอื่นอยู่เสมอ ทั้งๆที่ก็ไม่ได้รู้อะไรเลย ขอบคุณบทความดีๆจากนสวนบุ๊กฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Kaixin Pun ด้วยนะครับ สวัสดีครับ